สวัสดีครับผมเมื่อนี้นะครับผมกสิมาแกะกล่องของสิ่งแกะพัสดุให้เบิ่งนะครับ เนื่องจากว่าเป็นยังจังแกะนะครับ เดี๋ยวจะอันนี้อ่ะเดี๋ยวบอกภาษาไทยก็ได้ วันนี้ผมจะมานะครับ แกะพัสดุนะครับ ทำไมต้องแกะแกะให้ดูนะครับ เพราะว่า ช่วงหลังนี้แบบว่า ได้ของไม่ค่อยตรงปกนะครับนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะเอาให้ดูนะครับ ดูหน้าจอคอมนะครับผม นี่นะครับ ผมยังไม่กดยืนยันนะครับ ปุ่มสีส้มๆนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ตรวจสอบสินค้านะครับ ถ้ามันไม่ตรงปกผมจะส่งกลับนะครับ ผมจะส่งคืนนะครับ เอาละครับ ไม่เสียเวลานะครับ ผมจะมา ทำการแกะเลยนะครับ ถ้าตรงก็แล้วไปนะครับ อืม โอเค ผมสั่งกล้องนะครับ สั่งกล้องมาสอง ใช้แอปตัวเดียวกันนะครับ แอปแคปแอป iCam สามหกห้านะครับ แต่กันนี้ส่วนมากไอ้เจ้าตัวนี้จะส่งมาผิดนะครับ ถ้าส่งมาผิดผมส่งคืนนะครับ ไอ้ตัวนี้เคยสั่งนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าที่แล้วนั้นรู้สึกว่าส่งมาแล้วมันค่อนข้างเสียหายนะครับ คราวนี้ผมจะไม่เอาแล้วนะ เสียหายมาแล้วมันไปติด มันไปติดให้ลูกค้าเขาหรือว่าไปใช้งานจริงแล้วมันมันมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะอันนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คของก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่มาดูกันนะครับ กล้องสภาพยังโอเคไหมนะครับ อืมโอเคนะ มาวันนี้น่าจะโอเคนะ ให้ดูนะครับ ดูหน้าตากล้องนะ อ่า โอ้ยมาวันนี้ดูที ตอนนี้ไปกันใหญ่เลยครับ ตอนนี้ ไม่ไหวนะครับร้านนี้ไม่ไหวนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่ไหวนะครับ อันนี้ผมจะส่งคืนนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลยตัวนี้ไม่เอานะครับ ผมจะส่งกลับนะครับ ผมจะไม่กดยืนยันนะครับ มาแล้วดอกแดกดอกแดกอย่างนี้ ไม่ไหวนะครับ ต้องเช็คของก่อนนะครับ มาแล้วรวมๆนี้มาครั้งหนึ่งก็เสาอากาศหักนะครับ ไอเสาอากาศตรงนี้หักไปนะครับนี่ หักลกแดกลกแดกมาไม่ไหวนะครับ ไม่รู้เขาขายของยังไงนะครับ อ๋อ ส่งกลับดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมเก็บไว้ก่อน เพราะไม่ไหวนะครับ ช่วงนี้เป็นเกือบทุกอันนะครับ ส่งของมาแล้วมัน ไม่ตรงปกนะครับ เนี่ย ดูจากสภาพกล่องแล้วก็เหมือนแกะมานะครับ นี่เขาก็คงเช็คแล้วแหละ แต่ไม่ไม่ได้สำคัญนะครับ ขอแค่ มันตรงปกนะครับ ดูดูนะครับ ใช้แอป iCam โอเค ตัวนี้น่าจะผ่านนะ ถ้าตัวนี้ผ่านก็ เอานะครับ มาดูสภาพก่อน อืม อันนี้ได้นะครับ กล่องในตัวที่มันดีหน่อยมันจะมี คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ มันจะใช้แอปที่ดีหน่อยนะครับ เท่าที่ซื้อมานะครับ โอเคนะครับผมจะไม่ คลิปนี้จะไม่ไม่ไม่พูดเยอะนะครับสั้นๆนะครับ อ่า เอาสั้นๆนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า เก็บไว้นะครับ ตัวนี้เอานะครับแต่จะส่งกลับอันนึงนะครับ ไม่ไหวนะครับส่งของไม่ดีมาให้เราเนาะเราเราเราซื้อมาแล้วก็ต้องการของที่ใช้งานได้นะครับ แต่ส่งของ จะมาโทษเราไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนส่งของไม่ดีมาให้เรานะครับมันดอกแดกดอกแดกนะครับ คอมันเอวมันนะครับเอวมันอะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้เอา แย่เลยนะครับ เนี่ย ส่งของชำรุดมาให้เราเอาของชำรุดมาให้เรานะครับดูนะครับ ผมคิดว่ามันจะใช้ได้ไหมครับอย่างนี้ ถ้ามันมีน็อตขันผมไม่ว่านะครับ มันจะไปแกะตรงไหนครับขันเนี่ย เนี่ยเนี่ย สองครั้งแล้วครับเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ ผมไม่เอานะครับอย่างนี้นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปส่งคืนเขานะครับ อ่า เนี่ย ดอกแจ๊กดอกแจ๊กอย่างนี้ไม่ไหว นะครับ ของไม่ดีจะส่งมาให้เราทำไมเนาะนี่ ดูนะครับทุกคนเนี่ยเนี่ย มันดอกแดกดอกแดกนะ ผมเคยซื้อมามันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้มันหลวมแรงเกินไปนะครับไม่โอเคนะ ผมจะต้องส่งกลับนะครับ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไม่ต้อง เยอะนะครับเพราะว่ามัน อย่างที่ผมถ่ายไว้นี่ก็มันก็ ต้องถ่ายครับเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะหาหลักฐานอะไร ไม่ได้ครับว่า เพราะว่ามันมันหลวมจริงๆนะครับแกะมาแล้วมันโอ้ยมันใช้ไม่ได้หรอก ผมเจอครั้งหนึ่งแต่ผมเกานะครับเมื่อก่อนผม ผมผมไปกดยืนยันก่อนครับกดตรวจสอบสินค้าไอ้กดปุ่มสีส้มก่อนนะครับมันจะทำให้ส่งกลับไม่ได้นะครับ นี่ครับนี่ ตัวนี้นะครับนี่ ฉันตรวจสอบและยอมรับสินค้าอย่างนี้นะครับยังไม่กดนะครับเดี๋ยวมันจะส่งกลับไม่ได้นะครับ ผมส่งส่งกลับอันหนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ